ใส่ได้อยู่
ข้าไม่ได้ต้องการคนแบบ
เบิ่งลูกเบิ่ง
กับพวกนิสัยพ่อค้ายกเขา
มึงมัน
ข้าคิดว่าเขา เหมาะที่จะมาเป็นสายลับชั้นดีในโครยอให้กับ
ใส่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  <laughs> ว่าใจ
ขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะนะหามเร็วขอบคุณค่ะ
ยอมให้เงินทองกับเขา
ขอบคุณค่ะนะหามเร็ว
คนของพระนางสูงนอกได้สิทธิ์ ค้าขายกับชีตันไปแล้วกันเหรอ ใช่ขอรับใต้เท้า นี่ยอมไม่ได้ ข้าจะยอมไม่ได
โอ้ย้ ซื้อให้แน่เว้ย
ทำไมข้าถึงต้องลำบากลำบนมาไกลถึงชีตันเนี่ย
อันดึงขึ้น
เออใส่โบสีชมพูเลย
ไอ้หมอนั่นมันอยู่ไหนมันอยู่ที่ไหน อยากพบมันหรือครับแน่นอน จะไงก็ต้องเจอ ข้าอยากจะดูซิว่าใครที่มันมาแย่งชามข้าวข้า
บ่แม่น
นี่นี่นี่
กิน ข้าอยากจะเจอหน้ามัน
เดี๋ยวลบตามมาทั้ง
ไม่ได้เจอกันนานนะ ผู้ชายที่ชื่อเขาโจสบายดีไหม
เฮ็ดอิหยังให้เด้อกะไป
น่าจะสบายดี
ตีนเย็นแล้วเนาะ ตีนเย็นแล้ว
จะมีอะไรอีก
ข้าคิดว่าจะคงมีฝีมือไม่เลว เจ้าอยากจะ ประลองกับข้าสักครั้งไหม
นี่ นี่ ใส่กล่องได้ลูก
พี่
เอ๊ะ
มันจะยืนบ่อันนี้ได้เดี๋ยวนี้